โอ้ย เอาไงดีเนี่ย ชิบหายแล้ว มึงเข้ามา เดี๋ยวก่อน ขอตั้งหลักก่อน โอเค เก็บมา เยี่ยม เอาทีละตัวดีกว่า เออ ทีละตัว เฮ้ย เกือบไป ข้างหลังนี้ว่ะ ไม่มี โอเค เออ มาเยอะว่ะ เดี๋ยวก่อน อาวุธอย่างนี้ไม่น่าใช้ได้ ในตู้คอนเทนเนอร์มีเพียบเลย ชิบหายแล้ว ขอปีนก่อน ไม่ไหว เยอะเกิน เฮ้ย ถังแก๊ส อ้าว สวยสิครับอย่างนี้ เฮ้ย เดี๋ยว วางก่อน วางก่อน เมื่อกี้เห็นประทัด ใช่ไหม เดี๋ยวว่าประทัด เอ้ย เจอประทัดเว้ย เอาละ จังหวะนี้แหละ เดี๋ยวก่อน เอาประทัดไว้ข้างบนเลย เอาประทัดล่อมา เดี๋ยวก่อน ถือถังแก๊สมานี่ เออ ลงไป นี่ไง เจอแล้ว เอาวางก่อน วางก่อน เฮ้ย อุ้ย โอ้โห โดน เฮ้ย มันวิ่ง เฮ้ย มันวิ่ง มันวิ่ง ตีถังแก๊ส เออ ล้อ เออ โดน เละไปดิ เฮ้ย ซอมบี้มันวิ่ง ไอ้เหี้ย เกาะขึ้นข้างบน นั่นแหละ สวย มันขึ้นมา เออ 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 มีว่าแนะเออ เอาลงไป ลงไป เยี่ยม นั่นแหละ ฟาดซ้ำ เออ เออ โอเค ข้างหลัง เฮ้ย โดดลง นั่นแหละ สวย วิ่งก่อน ย้ายที่ ขึ้นมาทางนี้ โอเค นั่นแหละ รอนมา เออ ดัดขามัน นั่นแหละ ทุบกระโหลกแตก เยี่ยม มันล่วงไปหนึ่งแล้ว มาอีก ขึ้นมาอีก ขึ้นมาดิ ขึ้นมา ขึ้นมาตาย มึง ไอ้เหี้ย เรียบร้อย โอเค runner หมดแล้ว ถังแก๊สอยู่ไหนวะ เหลือตัวหนึ่งเอา ไอ้ล็อกเกอร์นี้ก่อน เออ เรียบร้อย เอาให้ล่วง ไปฉาก จบ เออ เอาให้ตาย โอเค ตายสนิท ไหน มีอีกตัวหนึ่ง ง้างก่อน สวยสวย โอ้โห ไม่ หัวไม่แตกเว้ย หัวไม่แตกนี่แหละ โอ้ย แม่ง ไอ้สัตว์ เอ้ย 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 เอ้ยถีบมันเออเออเออ มีป่ะไม่มี เออ ตาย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 สิว่าไอ้แฟน วู้ แอลกอฮอล์ อันนี้อะไร แอลกอฮอล์เหมือนกันมีพลาสเตอร์ไหมอะ ยาก็ไม่มีชิบหายแล้ว เลือดเหลือแค่54เดี๋ยวตัวนึงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีตัว runner โอเคเออ เนี่ยแหละ จบท้าย คอหมุนเลย แอลกอฮอล์ เหลืออีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งต้องล่อ เออ เออ เนี่ยแหละ ตายซะ
Word of your feat here will spread.
ชื่อเสียงวีรกรรมของเองเนี่ยแพร่กระจายไปทั่วเลยนะ แต่น่าเสียดาย ที่เองจะต้องเป็นศพอยู่ที่นี่ เฮ้ย พูดอย่างหมายความว่าไง นี่เป็นความพยายามอันอ่อนหัดครั้งแรกของเองที่จะควบคุมชะตาตัวเอง หรือเปล่าเคน น้อยเกินไปสายเกินไปแต่ข้าเกรงว่า น่าประทับใจ สำหรับคนตายที่เดินได้เฮ้ยอะไรกูยังไม่ตาย อะไรอะ มีด ให้มีดขอบคุณมาก กูขอยาแทนได้ไหมไม่อยากได้มีดเลย โอ้โห มีของขวัญมาฝาก น่ารักมากของขวัญกูอยากได้มากวันเกิดกูเหรอ ไม่ได้อยากได้เลยนะวันเกิดเนี่ยโอ้โหวันเกิดไม่เอาอย่างงี้ดิ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเอ้ยเฮ้ยวันเกิดเหรอเออชิบหายแล้วขึ้นก่อนโอเค อะไรเฮ้ยหิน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 อุ้ยมันปลาหิน อ่ะ มึงมาดิ มึงมา เอาไงเอาไงพี่เอาไง เอาไง เฮ้ยมีบอสด้วยเหรอวะ จอมทำลายล้างฉายามึงก่อนเนี่ย ไปก่อนเลย เฮ้ยเฮ้ยมันสตันเหรอเออ เออ เดี๋ยวก่อน เรือไม่ลดเลยอะทำไงอะมันเป็นเกาะอะ เอาไงเอาไง ปาหินปาหินหลบหลบเออใช้ล็อกเกอร์ไอ้ตู้คอนเทนเนอร์เป็นที่กำบัง เอาดิ ยังไม่หยุดอีกปาหินมา เออเอาดิเอาดิมาพุ่งมาชนเสาใช่ไหม ต้องล่อใช่ปะ เอ้ยเฮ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 ้ยไม่ได้ไม่ได้ อุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบ อุ้ยปีนขึ้นก่อน โอเค ยังไงยังไงยังไง วิ่งก่อนดีกว่า สู้ระยะประชิดไม่ได้ ต้องฆ่ามันด้วยระยะไกล ให้มันพุ่งชนสิ่งกีดขวางให้มันมึน โอเคเนี่ยแหละมา วิ่งมาดิ วิ่งมา ไม่วิ่งเหรอวะ วิ่งมาดิ วิ่งมาดิ เร็ว เข้ามา ไม่วิ่งเหรอเออวิ่งสักที เออนั่นแหละ เฮ้ยมันไม่นี่เว้ย ลบ เออลบเนี่ยแหละ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบ เอาไง นั่นแหละเหนื่อย เหนื่อยนั่นแหละโดนละเฮ้ยมันปาหินแล้วมันปาหินแล้ว เอ้ยหลบได้อยู่ โอเค จุกเอาแต่ต้องอย่าลืมมันเลี้ยวได้เฮ้ยเกาะแตกเอ้าสวย โอเค พอยัง เฮ้ยมันชาร์จแล้วมันชาร์จแล้ว ปาหินเหรอปาหินเปล่า นั่นแหละปาหินโอเค มาดิมา เข้ามาหลบโอเค ต้องให้มันชนนะมันถึงจะมึน โอเคนั่นแหละ มึนยัง มึนแล้วฟันต่อ เข้าแล้ว damage เข้าแล้ว นั่นแหละ เอาดิ หลบก่อนหลบก่อน ไอ้อึดอาดไอ้อ้วน อย่ามาสำออยเลยเขาเร็ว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  มาดิมาชนดิมาดิมาดิมาเข้ามาดิเข้ามา ไม่มาเหรอ มาเปล่า ชิบหาย เหมือนมันรอจังหวะ ไหนดิเข้ามาดิ เร็ววิ่งมาดิ เริ่มแล้วเริ่มวิ่งแล้ว เอาดิเออวิ่งสักที นั่นแหละ ยัง เอ้ย สตันแล้ว เอออุ้ยเกือบ โอเค ยกหินโอ้โหมึงก็เอาให้ได้เนาะโอเค ทางนี้มาดิ มาดิพี่วิ่งมา โอเคเรามาอยู่ตรงไอ้ล็อกเกอร์นี้ว่ะ ไปละ ไม่วิ่งเว้ย มาตรงนี้ดีกว่าเออ โอเค มาดูดิมา เอาไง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  ให้มันวิ่งชนหนามได้ป่าวะ มันไม่วิ่งเลย วิ่งดิเออมาดิมา วิ่งมาดิ ไม่วิ่งเว้ย ไม่วิ่งเหรอวะ ควันอะไรวะเนี่ย เยอะมาก เอาอย่างงงเฮ้ยมันงงเหรอวะ มันงงเหรอ อะไร อะไรของมึงครับ คำรามมา โอ้ยมันไม่วิ่งเว้ย เอาไงดีวะ เอ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว อุ้ย โอเค สวย อุ้ยเกือบไม่โดน เอาให้มีดเลยเฮ้ย เกือบโอ้โห เอ้ยสประทัดเหรอ เฮ้ยมันสนใจประทัดเว้ย มันสนใจประทัดมันสนใจประทัด อ้าวเฮ้ยผมรู้แล้วเล่นอะไรดี นั่นแหละมึนสตันฟัน จังหวะนี้แหละฟันก่อน จะตายแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอเคผมรู้แล้วจะเล่นอะไรเฮ้ยไอ้ซอมบี้ ชิบหายซอมบี้ซอมบี้ ขึ้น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  โอเค มันเข้ามา ลวงไป เฮ้ยมันปาหินแล้วมันจะปาหินแล้ว โอเคหลบทัน สวย มาทางนี้ต่อ มีลูกกระจอกด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย ลูกกระจอกมาจากไหนวะ มานี่มานี่เอ้ยหิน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 อุ้ยเกือบโอ้ยเกือบเอ้ยพี่เดี๋ยวก่อนใจเย็น เฮียใจเย็นเย็น โอเค ปีนขึ้นมา โอเคตาย ลงลงลงมันปาหินรัวๆเลย ไอ้นี่แม่ง มันปาหินอีกแล้ว เอาไงเอาไง โอเคปีนขึ้นมา โอ้ยโอ้ยลวงลวง รอให้มันงงต้องให้ตัวใหญ่มันงงก่อน โอเคมันปาหินมาแล้ว นั่นแหละ จัดการตัวนี้ก่อนเรียบร้อยเหลือ2ตัว เฮ้ยหินหินหินโดนเว้ย ไอ้ ไหนอะ อยู่ไหนอีก อุ๊ยมันมาแล้ว ไปขึ้น นั่นแหละ ปาหินแล้ว โอเค ไหน เดี๋ยวไอตัวใหญ่มันอยู่ด้วย วิ่งมาอย่างนี้ก่อนวิ่งมาอย่างนี้ก่อน นั่นแหละ สู้กับตัวนี้ก่อน โอเคตาย ตายซะไอ้แฟน เฮ้ยไม่ตายอีกเฮ้ยตัวใหญ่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 วะ เฮ้ยไอ้เปรตนั่นยังไม่ตายอีกเหรอวะ ไอ้ runner ยังไม่ตายอีกเหรอไอ้เหี้ยมึงถึกมากเลยวะ มึงถึกมากเลยมึงแย่งซีนชาวบ้านหมดเลยเนี่ย มึงตัวเดียวเนี่ย เอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ปะ <laughs> ใช่ กูจะรอดไหมเนี่ย โอ้ยมันวิ่งชาร์จมาหมดเลย โอเคมึงเข้ามาโอเค โอเคตายดิวะ แม่ง ไม่ไหวแล้วอุ้ยแม่งจูเก่งด้วยเว้ย ตายเฮ้ยตัวใหญ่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  อุ้ย อย่าเข้ามามึงอย่าเข้ามา อ่ะดูแล้วมามึงขึ้นมา โอเค อุ้ยโอ้โหมันปาหินใส่เลย ตายโอเค ไอ้แล้วนั่นตายก็ดีแล้ว เหลือมึงตัวเดียวแล้ว กับเลือด37เอาไง เอาไงมา อีกแค่นิดเดียว วิ่งมาละวิ่งชาร์จละ เฮ้ยมันยังไม่งงมันยังไม่งง โอเค เอาไงเอาไง โอ้ยนั่นแหละสตัน สวยฟันมัน อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อู้ ตายซะไอ้ เวนโอ้ยเฮ้ยเป็นไรอะ คุณติดเชื้อแล้วมีอาการเฮ้ยมีติดเชื้อเหรอเฮ้ยอย่าบอกจะกลายร่างอะ เดี๋ยวให้โอ้โหให้ตังค์เยอะมาก เองได้ความบันเทิงอันเปลี่ยนไปด้วยคุณภาพกับข้าเลยว่ะแต่น่าเสียดายที่การแสดงนั้นมีแค่ครั้งเดียว โอ้ยครั้งเดียวก็พอแล้ว นี่จะยืดเวลาสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ออกไปเท่านั้นแต่พยายามทำให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะ เครน อย่าให้ใครพูดได้ว่าข้าไม่เคยให้อะไรเองเลยเคน อะไรวะมึงจะให้อะไรกูวะ โอ้ยไม่ไหวแล้วขอยาได้ไหม อุ๊ยยาอุ้ยขอบคุณมากโอ้ได้ยาที แม่ง ใช้เลย เคนใช้เลย ทักษะของเองไม่น่าประหลาดใจเท่าไหร่เลย เครน GRE โอ้ยเวนและเหี้ยความแตกแล้ว ชิบหาย ลงแท่นไป ด็อกเตอร์ก็โดนจับอยู่ ชิบหายแล้วเราความแตกแล้วครับคุณผู้ชม มันรู้แล้วเราเป็นเจ้าหน้าที่ GRE มันได้วิทยุเราไปนี่หว่า นั่นไงอยู่ในมือมันนั่นแหละ ว่าไง
Drop the weapon.
วางอาวุธนั่นซะโอ้โห มึงกลัวอะไรวะ มีปืน2กระบอก
Chaos, Crane.
ความโกลาหล
Chaos is the one true order of things.
เครน ความโกลาหล
But to pretend otherwise is the sheerest folly.
คือระเบียบที่ แท้จริงและของ สิ่งต่างๆอย่างหนึ่ง การแกล้งเป็นอย่างอื่นคือความเขาอย่างที่สุด
Can you hear me?
บาซานได้ยินไหม ชัดแจ๋วเลยครับ
Publish the file.
เผยแพร่ไฟล์ซะ เฮ้ย ทันทีเลยครับ และนั่นส่งไปแล้วครับ เฮ้ย ไอชิบหาย มันส่งไฟล์ เฮ้ย
Thousands of innocent people.
แกเพิ่งทำให้คนบริสุทธิ์ต้องตายเป็นพันเลยนะเว้ย ไอชิบหาย
Chaos.
สิ่งที่เองทำ มันชั่วมาก
Was on that
เองไม่รู้หรอกว่ามีอะไรในไฟล์นั้นใช่ไหมเครน เองแค่พิสูจน์ประเด็นที่ข้าให้ค่า GRE
the virus.
วางแผนที่ใช้ไวรัสเป็นอาวุธ ไม่ใช่รักษามัน
Interested in profit.
พวกมันสนใจแต่กำไรเท่านั้น ไม่ใช่ชีวิตของคน และโดยทำตามกฎหมายของมัน เองได้กลายเป็นสิ่งที่ถูกฝึกของพวกมัน น่าสมเพชชะมัด
Pathetic. All right. Kill him.
เอาละฆ่ามัน เฮ้ย เอ้ย ถีบมัน สู้มัน มันแหละ โอ้โห ปาดคอ ตัดขา ตัดมือ โอ้โห สุดยอด ไอ้เหี้ย พ่อแม่เจ้าพนมบอกว่า ยิง นั่นแหละ เฮ้ย ยิงด็อกเตอร์เปล่าวะ โอเค ไปชมด็อกเตอร์ก่อน โอ้โห สุดยอด เคน มึงทำได้ไงวะ
Doc,
ไอ้ด็อกเตอร์
let's get you out of here.
มาเร็ว โดนมีดปัก เครน ช่วยคนพวกนี้นะ พวกเขาไม่สมควรกับสิ่งที่พวกนี้ทั้งหมด
You, give me that torch.
ตาย อะไรอะโบลทอกเหรอ เครนโอ้ห้ามเลือดครับ เอาไฟมาห้ามเลือด เจ็บนั้นน่ะ
What are you trying?
พวกเอ็งรออะไรวะ ยิงแม่งดิ เฮ้ย ด็อกเตอร์ผมไปก่อน ขอโทษนะ ผมไม่อยู่แล้ว ความหวังอยู่ที่เราแล้ว ด็อกเตอร์ได้ตายไปแล้ว ชิบหาย ฮิวก่อนเลย เอาเอ้ย ฮิวให้แล้ว ขอบคุณมาก เฮ้ย มันยิงไล่หลัง ชิบหาย เฮ้ย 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 ทางไหนอะ เฮ้ย มันยิงไล่หลัง มันยิงไล่หลัง ชิบหายแล้ว ทางไหนต่อ เฮ้ย ถังน้ำมัน อย่าเข้าใกล้ อย่าเข้าใกล้ โอ้ย โอ้ย อย่า เคนอย่าเหนื่อย ชิบหาย เคนเหนื่อย พี่เคนหมวยเหนื่อย อย่าเหนื่อยดิ พี่ ขอร้อง อย่าเพิ่งเหนื่อย โอ้โห แม่งยิงไล่เลย ให้ตายเหอะ โอ้ย โดนนัด โดนดอกหนึ่งแล้ว อุ้ย สองดอก ไอ้เหี้ยสามดอก ไอ้เหี้ยสี่ดอก ไอ้เหี้ยห้าดอก พ่อมึง
Almost got me.
โอ้ ฮิวก่อนเลย โอเค อุ้ย โดนแล้ว เอ้ย อย่าเพิ่งยิงดิ อย่ายิง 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 เฮ้ย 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 ชิบหาย ทางไหนต่ออะ
Fuck.
ทางไหน ทางนี้ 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 โอ้ย ข้ามไป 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 เกือบตก อุ้ย เมื่อกี้เกือบตก อุ้ย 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 ซิกแซกหลบ ซิกแซกหลบไปมา ซิกแซกหลบ <laughs> มันช่วยได้บ้างวะเนี่ย ขึ้น ขึ้นเครน นั่นแหละ อุ้ย เข้า เข้านี่ เข้านี่ โอเค เฮ้ย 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 โดด โดดไหมเนี่ย โอเค รอด โอ้ย ขึ้นหายใจก่อน โอ้ย อุ้ย เกือบตาย เอ้ย ยังหมดยังวะ พอแล้วมั้ง ทางนี้ต่อ ซอมบี้เอ้ยซอมบี้อย่าไปจับขา ทางไหนอะ ทางนู้นเฮ้ย ยังไม่จบยังไม่จบ วิ่งต่อไป โอเค หลากเลือดมาก กระเป๋าพยาบาลก็ไม่มี โอเค เฮ้ย น่าจะรอดแล้วมั้ง เฮ้ย โคตรเหนื่อย เฮ้ยเสียงอะไรอะ เฮ้ยเสียงซอมบี้ ชิบหายแล้วไม่ดีแล้ววิ่งก่อนดีกว่า วิ่งต่อวิ่งต่อ ยังไม่พ้นเขตปลอดภัยอย่าเพิ่งหยุด ลงท่อใช่ไหมโอเคถูกต้องทางไหนทางนี้เหรอ ไม่ใช่ทางไหนวะ ทางนี้ปะเนี่ย เอ๊ะมาถูกทางปะวะไม่ใช่นี่หว่า <laughs> มาผิดทางขอโทษครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไม่ใช่ลงท่อ มันต้องไปไหนอะขึ้นบนขึ้นบนโอเคขึ้นบน ไหนทางนี้ทางนี้ นึกว่าลงท่อโอเค จบ เฮ้ย
I found a way out of the arena. Now I gotta haul ass back to Brecken.
ฉันเจอทางออกจากสังเวียนแล้วตอนนี้ฉันต้องหนีกลับไปที่เบคเคนแต่เซเล่
But, he didn't make it. He said he gave his research to Jade before Rice grabbed him, so
เขาไม่รอด เขาบอกว่าเขาส่งงานวิจัยให้กับเจส
there might still be a shred of hope for a cure.
ก่อนที่ไลท์จะได้จับเขา อย่างนั้นอาจจะยังมีพอมีหวังในการใช้ยารักษา โอเคครับดร.เซเล่ให้ยากับเจสไปตอนไหนวะ เอ้ยเอ้ยโอ้ยเอ้ยพระเอกเราติดเชื้อไหมเนี่ย โอ้โห เติมเยอะไปหน่อยขอใครคุณผู้ชม พอดีสมุนไพรมันต้องเยียวยาว่ะ สมุนไพรเยียวยาได้ทุกสิ่ง ไปรายงานตัวกับเบคเคน วิ่งไม่ได้ ตายแล้ววิ่งก็ไม่ได้ ทางไหนอะ รั้วหนามกั้นหมดเลยอ๋อทางนี้ทางนี้ โดดข้ามไหวไหมเคน โอเคโดดได้อยู่ ก็ยังดีวะ ไปวิ่งไม่ได้เดินกลับ ขอบคุณมาก ยังดีนะมีประทัดติดมือมาอันนึง โอ้โห โอเคเลือดร้อยเต็ม ยังรอดอยู่ มันแหลกเปล่าวะเนี่ย มันเป็นเพราะตัวละครหรือว่าจอผมมันแหลก ช่างก่อนแล้วกัน โอ้โหแล้วของผมโดนปลดหมดเลย ปืนโอ้ย แม่งเอ้ย เฮ้ยเคนอย่าไกลล่างนะเว้ยเพื่อน ไกลถึงแล้ว ไกลถึงเปล่าวะอีก200ไม่ไกลเลยเคนอีกไกลเลยเพื่อน <laughs> เดินต่อไปเรื่อยๆเคน โอ้ยจะไหวเปล่าวะไม่จะไม่น่าถึงเฮ้ยซอมบี้ เฮ้ยซอมบี้ไอ้เหี้ยซอมบี้ เอาไงอะ เข้าทางนี้ โอ้โหซอมบี้เพียบเลย เฮ้ยอย่ามาจับอย่ามาจับอย่ามาจับโดดโดด โดดแบบมาริโอโดดแบบมาริโอโดดเลยเออ รอดไหมโอเครอด โอเคมันไม่ตามมาก็ดีละ โอ้ไปไงต่ออะ โดดได้นะเคน โอเค โดดขึ้นยังไหวอยู่ ไปทางนี้ โอ้ย โอ้โหแม่ง ต้องรีบเปล่าวะไม่ได้แข่งกับเวลานี่หว่า เฮ้ยแต่แม่งเริ่มเขียวแล้ว ไม่ใช่ซอมบี้มึงอย่ามานะเว้ย กูจะกลายเป็นพวกเดียวกับมึงแล้วมึงอย่ามาตีเลยได้โปรด เฮ้ยอย่าเอ้ย อย่าไอ้เหี้ยโอ้ยแม่งเอ้ย อยากจะกัดอีกเอ้ยเฮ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 ้ยโอ้ยเคน
Please not now.
แม่งเอ้ย มาเป็นอะไรตอนนี้วะเนี่ยเซเล่ตายแล้ว
Sarah's dead.
โอ้ยโอ้โหไม่ไหวว่ะ ตายหรือสลบ ขอสลบ ชิบหายแล้ว โอ้ยลุกขึ้นมา โอ้ย โอเคโอ้ย ยืน ยังเซ
Oh, where am I?
ผมอยู่ที่ไหนเอาเบเคนนี่มา
I had to hide you up here. Half of Rais's men are
ฉันต้อง ซ่อนนายไว้ที่ท่าเรือ คนครึ่งหนึ่งของไร้ตามหานาย
It's really put them on
ไม่ว่านายจะทำอะไรไว้ มันไปยั่วพวกมันแล้ว
I have to talk to Jade. Zere, he gave her his research.
ฉันต้องคุยกับเจส เซเล่ให้งานวิจัยกับเธอไป
She took it to Well, she tried to.
เธอเอามันไปให้แคมเดนแล้ว
Camden radioed that Rais's thugs had found his lab.
แคมเดนบอกว่า นักเลงของไล ท์เจอห้องแลบของเขาแล้ว
So he flooded it with biters and barricaded himself in the middle.
เขาจึง โดนกระหน่ำด้วยพวกจอม กัด พวกซอมบี้และขังตัวเองณใจกลาง
Now he's trapped. And the connection failed. We haven't been able to raise him since.
จากนั้น การติดต่อก็ล้มเหลว เราไม่สามารถติดต่อเขาได้เลย ใน
I'm going after her.
ตั้งแต่ตอนนี้
How is she getting in?
ฉันจะตามหาเธอ
That part of town is sealed off.
เธอเข้าไปได้ยังไง
There's a group,
มีคนกลุ่มหนึ่งชื่อกลุ่มผู้ช่วย
the Saviors, that smuggles people through.
ชีวิต ที่ลักลอบ
They have a den at Nico's Bar,
พวกเขามี
in the cauldron near the highway.
ทามิบาเค นิโคโค
The contact's name is Jenk.
ลอนใกล้ทางหลวง
Do you have enough runners to cover airdrops?
นายมีนักวิ่งพอไหม
Airdrop stopped 36 hours ago.
เซเบงชูชีพ หยุดลงเมื่อ36ชั่วโมง ก่อน
There won't be any more.
จะไม่มีอีกต่อไปเวลาของเราหมดแล้วเคน
We're out of time. Shit.
เอาละ
All right.
ฉันไม่รู้ ว่าจะแก้ไขเรื่องนี้ได้
I don't know if I can fix this, but I'm sure as hell gonna try.
ไงแต่ฉันแน่ใจสุดๆว่าจะลองดู
Most men in your situation would crawl into a hole now.
นายรู้ไหมคนส่วนใหญ่ใน สถานการณ์ของนาย คงจะคลานลงหลุมไปซ่อน
Hats off to you.
ตัวแล้ว
And good luck.
ขอยกย่องเลยเพื่อน นายมันสุดยอด โอเคยังรอดอยู่
Hey, Crane, here's your gear.
เครน
Best regards from Kareem.
นี่คืออุปกรณ์ของคุณเอาไป
Kareem, huh?
ฝากกับคุณเขาให้ด้วยนะ
If you see him, thank him for me.
โอเคได้ของว่ะ ไหนเนี่ยเหรอ ดูสิโอ้โห ยังอยู่ครับคุณผู้ชมเฮ้ยมึงเอาของมาได้ไงวะ เอามาจากไหนอะ เออขอบคุณมากดีแล้วล่ะไม่สนใจแล้วเอามาให้หมดเลย ไม่มีช่องแล้วเอาไงดีอะ เดี๋ยวก่อน หยิบทุกอย่างโอเคหยิบแม่งหมดอะ อ่ะ ดูสิมีอะไรบ้าง มีเทปไหม ไอ้ผ้าพันแผลอะ นี่ไงไม่ใช่อันนี้เทปกาว เทปกาวมาก่อน ประทัดเอามา ดาวกระจาย โอเค เดี๋ยวกระจายออกมาให้หมด โอเค น่าจะมีหมดแล้ว จัดส่งกล่องบรรเทาภัยพิบัติ หนามเนี่ยเจอหนามแล้ว หนาม มีไม้เบสบอลพรีเมียมเฮ้ย เฮ้ยเจ๋งว่ะ เอามาดิ เราทิ้งนี่ไปเลยดีกว่า ไหน ไม้บอลพรีเมียมทิ้งขาโต๊ะไปเลย เออ เรามาเบสบอลมา นี่แหละ สุดยอด กระเป๋าพยาบาล แอลกอฮอล์ ขอบคุณมากครับพี่ เอาไม้หมด <laughs> สุดท้ายก็เอาหมดอยู่ดี โอเคครับ ก็เดี๋ยวขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาต่อกัน part หน้า part นี้ก็ภารกิจไม่สำเร็จช่วยดร.เซเล่ไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร ผมว่าน่าจะเกินครึ่งเรื่องแล้วล่ะ น่าจะใกล้จบแล้ว อีกไม่นาน โอเคครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ก็ได้ครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับคุณผู้ชม